คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้ หลายคนก็องแบบใหม่ละ Alpaka Elements Tote แต่ตัวเนี้ยพิเศษเพราะว่ามันเป็น Halloween Edition ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนที่คุณดูอะตัวนี้มันจะหมดหรือยัง เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีน้อยมากๆ ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันโคตรจะพิเศษสำหรับ I Love to Go เลย มันเป็นกระเป๋าที่จริงๆเนี่ยมันมีหลายสีมากนะ ก่อนหน้าตัวเนี้ยมันจะมีสีดำสีเทาสีเขียวโหมันขายดีแบบเวอร์วังอ่ะมันติด top chart ของ I Love to Go แบบเป็นลายสีเลยนะ เป็นกระเป๋าที่มันฮิตอ่ะฮิตสุดๆเลยฮิตจนไม่รู้จะเรียกว่ายังไง ซึ่งฟีเจอร์คุณไปดูได้ในรีวิวอันนั้น อันนี้เราจะไม่ได้เจาะฟีเจอร์ขนาดนั้นนะ แต่เราจะมาพูดเรื่องตัวพิเศษซึ่งเป็นสี limited ตัวนี้ ทีนี้ช่วงฮาโลวีนปี 2023 ปีที่แล้วนะ ตอนที่ผมรีวิวอยู่ปี 2024 มันมีตัวนี้ออกมาตอนวันฮาโลวีน 31 ตุลาประมาณนี้นะ เป็นสีส้มสะท้อนแสง แล้วผ้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าของ Eco Pack มันจะไม่เหมือนผ้าเดิมนะ ผ้าเดิมเขาจะเป็นผ้าไนลอนปกติ แต่ตัวเนี้ยเขามาเป็นผ้า Eco Pack ก็คือเป็นผ้าแบรนด์อ่ะเป็นผ้าแบบ laminated มาที่เป็น layer ซ้อนๆ กัน UV กันน้ำอะไรต่างๆ Ripstop อ่ะ Eco Pack ก็ประมาณเดียวกับ X-Pack อ่ะ type เดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นของอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกเหมือนกันหลายๆแบรนด์ก็ชอบใช้ Eco Pack ตัวแบรนด์นี้ตามชื่อเขาเลย Eco Pack มันก็มาจากการที่ตัวแบรนด์นี้เขาเน้นเรื่องการทำผ้าที่มันมาจากพวกขวดพลาสติกรีไซเคิลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละถ้าเป็นไปดูรุ่นอื่นเนี่ยบางทีมันจะต้องแบบมีบ้างบางรุ่นที่ใช้ขวดพลาสติกมาทำอย่าง X-Pack เขาจะมีรหัสของเขาอะไรเงี้ยพวก RX อะไรเงี้ยที่เป็นแบบรีไซเคิลอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นของตัว Eco Pack เนี่ยทุกรุ่นทำมาจากขวดพลาสติกใช้แล้วก็คือแบบถูกใจคนรักโลกแน่นอนไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้จากมันละก็คือว่าเป็นผ้าที่มันพิเศษขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆ ให้เห็นชัดๆนะ อันนี้อีกสีหนึ่งที่มาพร้อมกันแล้วก็ขายดีถล่มทลายเอาจริงก็เป็นอีกสีหนึ่งที่อยากจะเล่านะแต่ว่าวันนี้เราพูดกันเรื่องตัวนี้เป็นหลัก อันนี้เดี๋ยวเราบอกนิดเดียวว่าตัวนี้เป็นสีที่เข้ามาพร้อมตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะแบบไม่ได้ limited นะ น่าจะมีมาได้เรื่อยๆเป็นสีฟ้าที่ขายดีมาก อันนี้ดำนะ เทาแล้วก็อันนี้เขียว ตั้งแต่มันมีมา 3 ใบเนี้ยต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีใบไหนล้มแชมป์ขายดีของสีดำได้ จนกระทั่ง 2 สีนี้มันมาเนี่ย คือไอ้สีเนี้ยก็เรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าแน่นอนเป็น limited มันย่อมจะล้มแชมป์อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยมันสวยมากจริง คนที่มีแล้วอ่ะก็ซื้อซ้ำเพื่อได้สีใหม่ แล้วมันก็เป็นสีที่สามารถทำยอดขาย ตั้งแต่วันที่มันมาเนี่ยมันสามารถทำยอดขายแซงสีดำได้ด้วย อันนี้คือแบบน่าทึ่งมากกับสีนี้ ใครไม่อยากได้สีดำแล้วแบบอยากเลือกสีแบบแจ่มๆสักตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นสีที่แบบอยากแนะนำเลยสำหรับตัวนี้สีฟ้า ถ้าเป็น ผ้าของสีอื่นๆเนี่ยพวกสีดำสีเทาสีเขียว สีฟ้าเนี่ยผ้าเขาจะเป็น 200D Ripstop Nylon อันนี้คือ 200D Ripstop Nylon นะมันก็จะเป็นแบบตารางตารางแบบนี้ อันนี้คือผ้า EcoPack EPX 400 นะ ตัวนี้เห็นไหมส้มเขาอ่ะจะมีความแบบสะท้อนแสงนิดนึงอ่ะคือมันไม่ได้แบบสะท้อนแสงแบบสุดๆนะนิดนึงอ่ะทำให้มันดูแบบแจ่มมาก อันนี้คือจุดที่ 1 ละ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากทั่วไปก็คือ label ฮะพิเศษเลย ซึ่งตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยนี่เป็นรุ่นเดียวนะ ที่มี label เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าฮาโลวีนปีหน้าเขาจะมีรุ่นอื่นออกมาอีกไหมนะ แต่ว่าณตอนนี้เป็น Alpaka ที่มีปีกค้างคาว เป็นโลโก้ที่เท่มาก แล้วก็มีป้าย Halloween Edition แบบนี้ด้วย ข้างในเห็นไหมเป็นสีเทา Cool Grey Honeycomb ผมชอบผ้าข้างในของ Alpaka มาก มันดูพรีเมียมอ่ะ มันเป็นลาย honeycomb แบบเนี้ย ซึ่งใบอื่นอ่ะข้างในเขาจะเป็นสีส้มนะ แต่พอเป็นใบเนี้ยที่เป็น limited ข้างในมันจะเป็นสีเทาแบบนี้ มันจะเป็นเทาที่ไม่ได้เทามากนะ มีความอมเหลืองนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วมัน texture ดีมากอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยอ่ะให้ดูเทียบกับสีอื่นนะ ถ้าเป็นสีฟ้าสีดำสีเทา สีเขียวอ่ะมันจะเป็นข้างในเป็นสีส้มแบบนี้หมด ทีนี้นี่คือจุดแตกต่าง แต่ว่าจุดที่มันพิเศษจริงๆ ก็คืออย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้จริงๆ แล้วเนี่ยมันมี 500 ใบในโลก ความตั้งใจของแบรนด์ก็คือเขาตั้งใจจะขายผ่านเว็บไซต์ alpacagear.com อย่างเดียวเท่านั้น วันที่มันออกมาเนี่ยมีคนทักเข้ามาหาเราเยอะมาก คือแบบโหหลังร้านนี่แบบว่าเฮ้ยมีไหมร้านจะเอาเข้ามาไหมซึ่งเราก็พยายามติดต่อแบรนด์ไปว่าเราอยากได้แต่เขาบอกว่าไม่ได้ มันเหมือนบอก Exclusive ที่เว็บเขาประกาศไปแล้ว มันก็เลยไม่ได้ เราก็คุยกันหลายครั้งมากเฮ้ยเราอยากได้จริงแบบขอสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบแฟนๆอยากได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้จนอันเนี้ยผมสั่งมาจากเว็บ Alpaka Gear เลยก็คือจ่ายทั้งค่าส่งราคาเต็มมาพูดง่ายๆแล้วก็ด้วยการที่เราเฮ้ยค่อยๆ เจรจาแล้วแบบช่วงนั้นพอดีเรากำลังคุยกันเรื่องว่า I Love to Go กำลังจะเป็น Sole Agent ของ Alpaka ในไทย พอคุยกันแบบคลิกปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเฮ้ยโอเค เราเห็นความตั้งใจของคุณละเขาบอกอ่ะได้ ถ้าคุณอยากได้จริงใบเนี้ยให้ <laughs> ซึ่งผมมาซื้อมาแล้วนะ ตอนนั้นนะซื้อเราได้มาแล้ววันที่ได้เลยแหละแบบเป็นวันดีเดย์อะไรแล้วแบบเขาอาจจะเห็นว่าผมซื้อเองก็ได้เขาก็ทักมาเลยว่าถ้าคุณจะเอาอ่ะเราให้ เพราะนั้นนะตอนที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ยบนเว็บ Alpaka ไม่มีขายแล้ว ทั้งหมดตอนนี้มีขายเฉพาะที่ I Love to Go 100 ใบประมาณเนี้ย100เศษๆอ่ะนิดๆนะก็คือว่าเราเอาหมดเลย เราขอเท่าที่มีตรงเนี้ยเพื่อให้แฟนๆชาวไทยเพราะเรารู้ว่ามีคนอยากได้เยอะจริงหลังบ้านเราอย่างที่บอกทักเข้ามาเยอะมากณวันที่ผมรีวิวเนี่ยมันขายมาประมาณ 5 วันละ ยอดขายมันไปเร็วมากนะ ซึ่งผมคิดว่าใน 1 เดือนนี้ไอ้100กว่าใบเนี้ยหมดแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วมันยังเหลืออยู่อ่ะรีบหน่อย ถ้าชอบนะอันนี้ก็คือ Alpaka Element Tote Halloween Edition จริงๆตัวความพิเศษของมันน่ะก็ครบถ้วนตามนี้ทีนี้ไหนๆละเผื่อบางคนที่ไม่รู้จักตัวนี้แล้วมาดูเรามาเล่าให้ฟังสั้นๆละกันถ้าคุณอยากดูว่ามันเจ๋งยังไงจริงๆคุณไปดูคลิปที่เราเคยทำมันมีทั้งผมเล่ามีคุณก้าวเล่าอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวผมเล่าเร็วๆ ตัวนี้มันเป็นกระเป๋า tote ที่มันแบบสะพายง่ายๆ ใช้ได้ everyday มันทรงมันเรียบๆแบบนี้คือพูดง่ายๆถ้าคุณอยากจะใช้ไปเที่ยวไปจ่ายตลาดไปช้อปปิ้ง ไปเดินห้างมันได้หมดอันนี้คือจุดเจ๋งของมัน แล้วก็สายของเขาเนี่ยมันเป็นแบบ two-tone มีการเล่นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆ ด้านหนึ่งสีดำด้านหนึ่งสีส้มประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ที่จับเขาจะเย็บทบไว้แบบนี้ทำให้มันจับง่าย จับแล้วนุ่มมือ มันไม่ต้องมาคอยขยุมผ้าแบบเนี้ยจับปุ๊บมันเข้ามือเลย อันนี้คือดี แล้วก็ฝาเป็นแม่เหล็กแบบนี้ เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ 2 จุดตรงนี้ แล้วก็ตัวกระเป๋าที่ดีมากเลยคือมันตั้งได้ด้วยตัวเองนะ นี่คือแบบไม่ต้องมีของเลยนะ คือเนี่ยวางนี่ปล่อยลงมาเลยนะ เนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะสำหรับคนที่ใช้กระเป๋า tote แบบบางคนจะแบบไม่ได้ใช้กระเป๋า tote มาจะไม่รู้นะอย่างผมก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช้เลยนะ จนเจอตัวเนี้ยแล้วถึงแบบมีไป5ใบแล้วคิดดูดิเนี่ยการที่มันวางได้เนี่ยคุณสามารถไปวางที่ไหนก็ได้ เอาไปวางบนโต๊ะกินข้าวมันไม่ต้องหาที่พิงไง คือบางที tote บางใบมันแบบต้องหาที่พิงอันนี้มันไม่ต้องอันนี้คือจุดที่ดีมาก แล้วก็ใบเนี้ยเวลาสะพายอ่ะตรงก้นเขาจะมีบุๆเพราะนั้นบางทีเราใส่ของที่มันแบบต้องการให้มันแบบป้องกันนิดนึงได้นะ เพราะก้นเขาจะมีความนุ่มๆนิดนึงแต่ไม่ได้บุมากนะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น tote ที่เวลาของน้อยอย่างนี้ มันก็เป็นแบนเท่ๆ ใส่ของน้อยๆก็ได้แล้วเวลาไอ้นี่มันห้อยลงมานะมันก็ดูเท่ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมสีส้มแบบนี้ส่วนข้างในอันนี้เป็นจุดยอดฮิตของทุกๆคนเลย ข้างในเนี่ยใหญ่มากนะ 14.5 ลิตร แต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นกว่านั้นคืออะไร มันมีช่องกระเป๋าแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยรอบตัว 6 ช่อง เพราะนั้นมันใส่อะไรได้เยอะมากอ่ะคุณจะใส่แก้วกาแฟเข้าไป2ฝั่ง นี้อ่ะกาแฟร้อนกาแฟเย็นใส่เข้าไปใครเป็นสายชาไข่มุกก็ใส่เข้าไปได้เนี่ยนี่ใส่ขวดให้ดูแล้วกันจะได้เห็นชัดๆ อันนี้ขวดโอวาร่า free sip นะ อันนี้เป็นสี limited ด้วยสี Purple ซึ่งน่าจะใกล้หมดมากแล้วนะ ตัวนี้ Target Exclusive หมดรอบนี้ก็คือไม่เหลือแล้ว ตัวนี้เป็น Stanley iFlow นะ ก็ใส่เข้าไปนี่ ด้านนี้ก็ยังเหลืออีกอันนี้เป็นโอล่าสีพิเศษ Color Drop ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะ Color Drop ในไทยเนี่ยอันนี้เป็น That's My Jam นะ อันนี้เห็นคุณอิงเขาก็ใช้ด้วยนะอันนี้ มีแต่น้ำช่องนี้ใส่พิงเกิลแล้วกันใส่เข้าไป เนี่ยเป็นไงจัดแบ่งดีป่ะยังเหลือช่องตรงกลางนะใส่ของได้อีกใส่นี่อันนี้ใส่ตัวกล่อง DJI Osmo เข้าไป Osmo Pocket 3 นะ เนี่ยโอ้ใส่ได้แบบสบายๆอันนี้คือจุดที่แบบทุกคนชอบมากเลยนะคือผมก็ชอบคือเวลาใช้งานแล้วมันแบบมัน work อะไปจ่ายตลาดก็ได้ไปทำงานก็ได้ข้างนอกใส่โน้ตบุ๊กนู่นใส่เมาส์ใส่แท็บเล็ตใส่อะไรเงี้ยมัน work มากเลยสำหรับการใส่ organize แบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ใส่เยอะๆเข้าไปอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันก็ยังดูดีนี่คือกระเป๋า tote ที่มันแบบจะใส่เยอะใส่น้อยเนี่ยอ่ะสะพายให้ดู ผมสูง 180 อ่ะขนาดมันกำลังดีอ่ะมันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะแล้วผมก็รู้ว่าหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันคือว่ามันมีช่องให้ใส่ของตรงเนี้ยซึ่งมันเรียบไปเลยนะมันดูแบบ low profile อ่ะเนี่ยทั้งสองฝั่งเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นช่องให้เราสามารถใส่ของเข้าไปได้นี่ใส่ Galaxy S 22 Ultra นี่ใส่แบบ ลึกลงไปอย่างนี้เลยนะดิ่งๆลงไปเลย เอาไว้ใส่มือถือใส่กุญแจอ่ะใส่กระเป๋าตังค์อันนี้ Alpaka เป็นกระเป๋าตังค์ที่ดีมากของ Alpaka อะไรอย่างงี้ปึ๊บ เอามือล้วงเข้าไปได้นะไม่เล็กเกินเนี่ย มีทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโลโก้เป็น label Alpaka แบบก็จะเป็นเหมือนแผ่น Hypalon ปั๊มคำว่า Alpaka อยู่แล้วก็ตรงบริเวณนี้ทุกจุดเลยมันจะเป็น hook นะเราสามารถซื้อพวก carabiner เนี่ยมาเกี่ยวได้ผมก็ชอบใช้ตัวนี้มากตัวนี้เป็น hanger ของมูจิ คุณก็ซื้อมาอะไรเงี้ยมาติดเข้าไปมันก็เอาไว้เวลาคุณอยากจะเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่เนี่ยคุณก็สามารถ hook กับมันได้แบบนี้ ผมก็เกี่ยวแบบนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บให้เราได้นะเวลาเราอยากจะแขวนหมวกอะไรเงี้ย เราก็สามารถ hook เข้าไป แบบนี้ ประมาณนี้หรือจะเป็นแบบแขวนถุงช้อปปิ้งเพิ่มอะไรเงี้ยนอกจากนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถ flip ข้างในออกมาข้างนอกได้นะทำให้แบบพวกช่องที่อยู่ข้างในอ่ะมันออกมาอยู่ข้างนอกส่วนด้านในอ่ะเราก็เป็นพื้นที่ใหญ่ๆเอาไว้เก็บของอื่นๆอีกได้สมมติจะไปช้อปปิ้งแล้วแบบเอ้ยต้องใส่ของเยอะมากเรา flip เลยเป็น trick แล้วกันนะใครแบบอยากจะวันนี้ใส่ของเยอะแล้วแบบเอาใบนี้มาเนี่ยแต่ว่ามันไม่พอทำไงนี่พี่เอางี้เลยก่อนที่จะใส่เนี่ยเรา flip ออกมาก่อน ปึ๊บ นี่คุณจะเห็นงานเย็บข้างในเนี่ยมันโอเคมากแล้วก็ตัวผ้าเองเนี่ยมันไม่ได้ดูเหมือนเป็นวัสดุข้างในอ่ะ งานเย็บอะไรทั้งหมดเนี่ย มันคุณภาพเพียงพอให้โชว์อยู่ด้านนอกแล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จใช่ป่ะอันเนี้ยเราก็คือใส่ของข้างนอกเนี่ยใส่ขวดน้ำข้างนอก เนี่ยคือทุกอย่างมันจะมาอยู่ด้านนอกแทนส่วนข้างในเนี่ยคุณยังมีพื้นที่ใหญ่มากอีก 14.5 ลิตรให้คุณสามารถใส่อะไรเข้าไปก็ได้จะใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปก็ได้เห็นนะคราวนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณ flip อยู่ข้างในเนี่ยเวลาคุณใส่ของในช่องพวกนี้มันก็จะกินที่ข้างในแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละของพวกนี้มาอยู่รอบนอกหมดไปจ่ายตลาดนี่เพิ่มพื้นที่เยอะมากๆเลยนะสำหรับการใช้งานแบบนี้เป็นอีก trick หนึ่งแล้วกันอันนี้เป็น trick ที่เขาบอกกันนะในกลุ่มคนที่ใช้ Alpaka ผมก็เอามาเล่าต่อเดี๋ยวเราสะพายให้ดูสักนิดนึงอันนี้ผมสะพายให้ดูนะผมสูง180เนี่ยสะพายมาปุ๊บมันก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมมันเป็น tote ที่แบบเวลาของน้อยก็ได้ของเยอะก็ได้นะตัวเนี้ยเนี่ยเพราะว่ามันตูดมันขยายได้ออกมาแล้วเวลาของน้อยอ่ะตูดมันก็แบบไม่เกะกะมันแฟบลงมาอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ตรงเนี้ยเวลามันร่วงลงมาเนี่ยมันก็ดูโอเคอยู่นะบางคนแบบชอบสะพายแบบนี้ก็ได้มันดูเหมือนเป็น decorate สายมัน ประมาณนี้ สะพายก็ประมาณนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะสำหรับใบนี้ใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยสามารถไปดูได้นะ search Alpaka แล้วก็ใน iLoveToGo นี่แหละก็จะมีหลายคลิปเรามีรีวิวที่แบบการใส่ของแบบหลากหลายรูปแบบให้ดูด้วยอันนี้เป็นแบบมาเล่าพิเศษละกันสำหรับสีพิเศษที่เราแบบรู้สึกดีใจนะที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Alpaka ซึ่งเขาเป็นแบรนด์แบบที่ success ระดับโลกละแล้วก็คิดว่าอยากจะมีอะไรเจ๋งๆเนี้ยมา ให้คนไทยที่เป็นแฟน Alpaka เนี่ยได้ใช้กันอีก ใครสนใจสำหรับตัวนี้เนี่ยสอบถามเข้ามาได้ที่ Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ สั่งซื้อช่องทางอื่นๆก็ www.ilovetogo.com/shop รวมไปถึง Line Shop TikTok Shop ก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง แล้วก็ยังไงก็ตามย้ำทุกครั้งก่อนสั่งซื้อสินค้าตัวไหนก็ตามของ I Love to Go เราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ Line @iLoveToGo เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโปรอยู่ แต่ว่าอาจจะอยู่บางช่องทางอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยถ้าคุณทักมาเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาตอบคุณได้ว่าเออตัวเนี้ยมันมีโปรอยู่ที่ช่องทางนั้นพี่ไปซื้อที่นี่ได้ คุณไปซื้อที่นั่นได้อะไรเงี้ยอ่ะแอดมินเขาจะบอกคุณได้เองแต่ไม่ได้การันตีนะบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีขึ้นอยู่กับสินค้าขึ้นอยู่กับช่วงเวลายังไงทักมาก่อนเดี๋ยวถ้ามันมีโปรอะไรเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาบอกคุณแล้วคุณตัดสินใจเองว่าคุณอยากซื้อช่องทางไหนโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม